สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ผมเอกโซทักครับ แล้วก็ ซี อี โอ ตุ๊กฮะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห วันนี้มากันที่โรงงานอีกแล้ว คืออย่างนี้ทำไมเราถึงต้องมาที่โรงงานอีกครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่แล้วเรามาไลฟ์สด
ใช่ครับพี่
นะฮะมันก็จะมีคำพูดอีกมากมาย ยังมีความสงสัย
ใช่
เคลือบแคลงใจนะฮะว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปจุดนั้นล่ะ
ใช่
อยากเห็นจุดนู้นบ้างจุดนี้บ้าง อยากเห็นการทดสอบบ้างอะไรบ้างล่ะ
ครับ
วันนี้แบบว่าขอละเอียดเลย
ได้
ได้หรือไม่
สบายมาก
เราจะไปตรงไหนอะไรกันไป
เข้าไปดูวิธีการผลิตเหมือนเดิม
เป็นขั้นตอนการผลิตเลย
ใช่ห้องเอ็กซเรย์
อือหือ
และไฮไลท์ที่เด็ดกว่านั้นก็คือ
อะไรครับ
ไปดูที่การ test ล้อด้วย
มีการ test เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของสินค้า
ใช่ไม่ว่าจะเป็นสี
ว่า อ้าวสีด้วย
แล้วก็เป็นการหมุนวงรอบอีก
หมุนเพื่อ
เพื่อให้ดูว่ามันจะระเบิดตอนไหน
อ๋อมี test ถึงขนาดนี้
<laughs> ใช่
ให้รู้กันเลยว่านี่คือเราทำในโรงงานที่ระดับมหาชน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทดสอบไม่ว่า ไอ เอส โอ หรืออะไรต่างๆมันจะต้องดีที่สุดก่อนที่จะออกไปถึงมือลูกค้า
ถูกต้องครับผม
นะครับผมจะได้เขาเรียกว่าเลิกแคลงใจเพราะบางทีเนี่ยในการไลฟ์สดเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่สามารถที่จะ walk ได้จะเดินได้
ใช่ครับผม
เดี๋ยวมันจะไปติดกับแบรนด์อื่น
ถูกต้องครับ
นะฮะ
เอ่อบางสิ่งบางอย่าง
อืม
ให้ดูไม่ได้
นะฮะใช่
เพราะว่าเป็นความลับ
อืม
ของโรงงานระดับโลกดีกว่า
อ่าฮะใช่
ใช่เพราะว่าหนึ่งเลยไม่ใช่มีแค่เราแบรนด์เดียว
ใช่ยิ่งเป็นแบรนด์อเมริกานี่เขาฟ้องล้มละลายเลยนะเขาฟ้องล้มละลายนะถ้าไปติดของเขาอะถูกไหม
<laughs> ถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่
เอาล่ะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะฮะ ซี อี โอ ตุ๊กจะพาเราไปชมนะฮะว่า ดี ทู มีกรรมวิธีการยังไงบ้าง
ได้
พร้อมไหม
พร้อมครับผม
เอาจัดดิครับรออะไรไป
ไป
เอาละครับกรรมวิธีแรกฮะหลังจากที่เราเข้ามาในโรงงานแล้วเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วทำไงต่อฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มทำการอยู่กระบวนการผลิต
อ่ะ
นะครับมีการฉีดขึ้นมาอย่างนี้เลยนี่
นี่คือเครื่องหล่อ
ใช่
เครื่องหล่อนี่หมายถึงยังไงมีแม่พิมพ์แล้วก็ทำยังไง
ใช่ มีแม่พิมพ์แล้วก็ฉีดขึ้นมานี่คือเครื่องจักร
อ๋อฮะ
อลูมิเนียมมาฉีดขึ้นมาเข้าสู่โมแม่พิมพ์
แบบนี้เขาเรียกอะไรฮะ
อันนี้คือ casting
อ๋อ
casting
casting นะครับ
แต่ว่าเป็นระบบ high pressure ซึ่งน้ำหนักเบา
อ่าเป็น high pressure คือแรงดันแบบสูง
ใช่ มหาศาลมาก
คือฉีดอูดเลยไม่ใช่ค่อยๆฉีดเข้ามานะครับและตอนนี้กำลังขึ้นล้ออะไรอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ครับ แมงมุมพี่
ตัวนี้ตัวฮิตเลยป่ะ
มาใหม่
มาใหม่อีกแล้ว
ล่าสุด
อ๋อเดี๋ยวทีมงาน
ดูได้
ดี ทู หมดเลยเนี่ย
ใช่นี่มาดู
เห็นไหม นี่โอ้โห
ไปแล้วนี่ลงลิฟต์
อันนี้ลงไปไหน
ลงไปเพื่อที่จะสแกนเลเซอร์
อ๋อเป็นสแกนอีก
ไปสแกนนี่ครับเนี่ยลงมาแล้วเนี่ย
ออกมานะครับออกมาจากเตานี่ร้อนๆเลย นะท่านผู้ชมฮะ โอ
แมง้มุม ขอบสิบห้า
ทีมงานเรามีกี่คนเนี่ยเวลาหนึ่งหนึ่งหนึ่งลายเนี่ยใช้กี่คน
หนึ่งลายตรงนี้เหรอพี่เฉพาะลายผมอะตอนนี้มีสี่หัว
อ๋อเฉพาะตอนนี้สี่หัวก็คือ
สี่หัวเลยเนี่ยอันนี้เครื่องจักรหนึ่งสองสามสี่
ทำไม่ทันเลย
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันนะตอนนี้
ออเดอร์เยอะมากนี่อย่างนี้ไปลุกนี่ แล้วลง
อ่า แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวพอเสร็จจากการฉีดเขาเรียกว่าฉีดออกมาแล้ว
ใช่
ไปไหนต่อ
ไปห้องเอ็กซเรย์
ป่วยเหรอ
สแกนพี่สแกน
ไปสแกนดูว่ามีอากาศมีอะไรไหม
ไปสแกนดู ถูกต้อง
เอาละฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าในห้องเอ็กซเรย์เขาทำกันยังไง
ใช่
ของ ดี ทู ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
โอเค
เอาละครับหลังจากที่ล้อเมื่อสักครู่นี้
ใช่
ถูกลงลิฟต์ลงมา
ใช่ครับ
มันจะไปอยู่ตรงไหน
ห้องเอ็กซเรย์
ห้องขั้นตอนพิเศษเนี่ยนะ
Special Product เพื่อตรวจสอบความมั่นใจครับ
อ่าฮะ
ก่อนที่สินค้าเนี่ยจะถูกกลึงหรือว่าการ
อ่า
heat treatment
อือหือ
นะครับต้องต้องตรวจสอบให้มาถามว่า
ดูว่ามันมีตามดไหม
ใช่
มีอะไรหรือเปล่าเหมือนกับเอ็กซเรย์ประมาณเดียวกับสนามบิน
ถูกต้อง ใช่ครับ
เออแต่เห็นบอกเครื่องนี้ละเอียดกว่าอีก
ละเอียดกว่า
อ่ะมาชมกันครับว่าเป็นยังไง
เข้ามาดู
มาเลยแล้วนี่อยู่ที่หน้าจอเอ็กซเรย์แล้ว
ใช่ครับ
นี่คือล้อ
แมงมุมไงใช่
แมงมุมเหรอ อ๋ออันนี้คือใช่เลยใช่ไหม
ใช่ครับแมงมุมครับ
ไอ้ที่เงาดำนี่คืออะไรฮะ
อันนี้ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นรูเนาะน่าจะเป็นรู
นี่ไงล้อออกมาตรงนี้ละ
ใช่
แสดงว่าเงาดำนี่อย่างนี้โอเคไหมครับอ๋อถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคจะต้องมีลักษณะแบบไหนอะฮะ
คือมันถ้าเกิดว่ามันมันไม่โอเค มันจะมีรอยขาวๆ
อ๋อ
เป็นเหมือนเป็นรอย หยักๆขาวๆตรงเนี้ยค่ะ
อ่า
เนี้ย
ก็คือจะมีจุดขาวเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นรอยขาวๆเหมือนรอยแตกอะค่ะ
เก็ตแล้วก็คือรอยร้าวบางรอยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าเครื่องตัวนี้สามารถเอ็กซเรย์สแกนให้เห็นเลยว่าถ้ามีรอยร้าวตรงไหน
ใช่ครับ
มีรอยอากาศตรงไหน
ใช่
จะขึ้นเลย
ใช่ครับ
จากสีดำจะเห็นเป็นสีขาวเลยโอ้ยไฮโซไฮเทค
ถูกต้อง หมุนหมุนหน่อย นี่เป็นไงสั่งหมุนได้ด้วย
หมุนได้ด้วย ไหนไหนไหนหมุนยังไงฮะ
หมุนติ้ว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 ไง
โอ
นี่หมุนได้อีกและต้องบอกก่อนว่าที่นี่คือประเทศไทยล้อไทยมาตรฐานโลกนะ
้ สุดยอดจริงๆนี่คือการเอ็กซเรย์นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ขั้นตอนแค่นี้แล้วจะจบ
ใช่
ยังมีมากกว่านั้นอีก
นี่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 
อะไรฮะ
นี่ไงดูได้เลย
นี่มันต้องเช็คทุกตัวไหมหรือว่าเขากี่ตัวเช็คที
มีงานเสียหรือว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็คทุกตัวค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าจะเช็คทุกวงไม่ได้นะมันใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งก็คือสุ่มเช็คสองรอบ
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่างานมีงานมีปัญหาก็จะเช็คทีเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยถือว่ามาตรฐาน
มาตรฐาน
มาตรฐานมากๆฮะนี่คือล้อไทยนะที่เราพูดถึงกัน
ใช่ ใช่
หลังจากนี้ไปไหนต่อ
หลังจากนี้เสร็จแล้วเขาจะไปทำการ heat treatment
ชุบแข็ง
ถูกแข็งอีก
นี่ยังแข็งไม่พอ
ตัวมันตัวไม่แข็งแรงไง
เดี๋ยวหาว่าเปาะอีก
ใช่
อ่ะไปดูซิว่าขั้นตอนการ heat treatment มันจะต้องทำยังไงบ้าง
ใช่
ไปกันเลยครับ
ไป
และตรงนี้ครับอีกหนึ่งกระบวนการผลิตหลังจากที่สแกนออกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะขั้นตอนนี้คือต้องการทำให้ล้อแข็งขึ้น
ใช่ครับ
คือ
Heat treatment
heat treatment
ใช่
เหมือนกับแบบต้องเอาความร้อนในการช่วยใช่ไหม
ใช่
เอ้าในเมื่อมันร้อนออกมาอยู่แล้วก็ยังไม่พอ
ไม่พอ
อ๋อ
สแกนเสร็จแล้วก็ยังไม่พอ
อ้าวเอามาอบอีก
เอามาอบอีกครับ
อ่าอบด้วยความร้อน
ใช่ครับ
อันนี้อบเรียบร้อยยัง
อันนี้ยังรอทำการ
รอเข้าไปเตาอบที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะ
เข้าเข้าไปเชือดอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้กุ๊กไก่
อ๋อนี่กุ๊กไก่อยู่แล้ว
กุ๊กไก่อันนี้
ร้อนได้ร้อนมากับสะดุ้งเลยอ่ะ
ไม่ไม่ร้อนอันนี้กุ๊กไก่กับแมงมุมเตรียมแล้ว
อ่า
เตรียม
ค่าความแข็งผมอาจจะบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นโนว์ฮาวของเขา
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะแต่รับประกันได้ว่าแข็งแรงทนทานแน่ๆนะครับเพราะว่ามันมีมาตรฐาน
ใช่ครับ
ไอ เอส โอ อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ว่าล้อหนึ่งชุดควรจะต้องแข็งเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับนี่แหละฮะเขาเรียกว่าการ heat treatment คือการเขาเรียกว่าใช้ความร้อนอบเพื่อความเพิ่มความแข็งเข้าไปอีก
ถูกต้อง
แล้วหลังจากนั้นไปไหนต่อ
ไปห้องทำการกึ่งเก็บนี่กึ่งกึ่งเก็บพวกนี้
ซี เอ็น ซี
ซีซีกึ่งเก็บ
อ่า มีกี่ step เดี๋ยวไปดูกัน
ได้เดี๋ยวไปดู
อ่าว่า ซี เอ็น ซี เนี่ยมันเป็นยังไง
ได้
มากันเลยครับไป
ไป
แล้วมาขั้นตอนนี้ครับโคตรจะสำคัญเลยครับท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เราเห็นแบบล้อที่ออกมายังนึกไม่ออกเลยมันกากอย่างนั้นแล้วมันจะสวยได้ยังไงวะ
ใช่ ใช่
ขั้นตอนนี้แหละเขาเรียกว่า beauty เสริมสวย
ใช่
ยังไงฮะ
นี่ไง
อะไรนี่ยังกากๆเลยเนี่ย
อย่างนี้ฮะอย่างนี้เลย
เออเขาเรียกว่ามีพวก scrap พวก
ใช่ครับ
เกรดอยู่อ่ะ
ถูกต้อง
มันก็เลยจะต้องมาแต่งตัวหน่อย
มาแต่งตัวหน่อยพี่
โดยการเข้าไปที่ ซี เอ็น ซี
ซี ซี
ขั้นตอนนี้คือจบอันเดียวเลยไหม
ซี ซี ก่อน
ไม่ไม่ ซี เอ็น ซี เนี่ยอันนี้คือจบเลยไหมหรือว่า
ยังไม่จบดิ
อ๋อ ซี เอ็น ซี ได้แค่ step เดียวเหรอ
step เดียว
มันจะออกมาเป็นยังไงฮะ
อันนี้คือ step แรกจะเป็นท่านี้
อ๋อนี่นี่นี่ท่านี้ท่านผู้ชมขออนุญาตยกนะ จากล้อที่แบบ heat treatment มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
มาสิก็คือจะออกเป็นลักษณะนี้
มันจะเป็นท่านั้นเลย
อ่าแล้วก็มา ซี เอ็น ซี step แรก
ใช่
ล้างเกรดล้างขี้มันออก
ใช่ใช่ครับ
หน้านี่อันนี้อันนี้ถือว่าใช้ได้ยังหน้า
ยัง
ยังอีกเหรอโอ
ยังต้องไปเก็บ้อีกที่แล้วก็มันจะต้องไปเอ่อเลเซอร์สแกนอีกครับพี่
อ๋อมีเลยสแกนอีกเหรอ
สแกนอีกครับ
ไอ้ยะเราก็นึกว่าจบ
สแกนด้วยเลเซอร์
โอ้โห เพื่อดูว่าที่เกรดที่มันออกมาในกลมหรือไม่
ใช่
ถูกไหม
ใช่
โอ้โห เวลาใช้เวลานานไหมหนึ่งอันอะ
หนึ่งอันเหรอพี่ต้องมีสามนาทีถึงห้านาทีอ่ะ
สามนาทีเหรอ
ใช่
โอ้โหถือว่าล้อขายดียิ่งขายดีนะยิ่งช้าเพราะว่า
ช้ามาก
เออตัวหนึ่งอะเนาะเฮ้ยสวยมากๆเอาละฮะนี่คือหนึ่งแค่หนึ่งขั้นตอนเท่านั้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกว่าขั้นตอนต่อไปหลังจาก ซี เอ็น ซี แล้ว ทำอะไรต่อ
ก็เลเซอร์สแกนไง
เลเซอร์สแกน
test น้ำ
test น้ำอีก
test น้ำอีก
อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไปชมกันฮะเป็นยังไง
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
มา เอาละครับเห็นบอกว่าจะต้องมาสแกนอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ณตรงนี้นี่นี่ก็คือ
เครื่องสแกน
สแกนหลังจากที่เรา ซีเอ็นซีสแกนไปทำไมฮะ
ซี เอ็น ซีใช่ เพื่อความกลมของล้อ
อ๋อ
แล้วเพื่อเช็คตามมดอีกรอบหนึ่ง
อ๋อตรวจความกลมแล้วดูตามว่าดีกว่า
ใช่
อุ้ยทำไมมันยุ่งยากจังต้องสแกนหลายทีเหลือเกิน
ก็มันมาตรฐานโลกไง
ไอ้ยะแหมเขาพูดนี่มันกินใจเหลือเกิน
ก็มาตรฐานโลกไง
เออนี่ของจริงนะนี่โรงงานไทยต้องบอกก่อนนะอยู่ที่ระยองนี่แหละนะครับผมแต่ขอสงวนไว้ว่าชื่อโรงงานอะไร
ใช่ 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 ใช่
นะครับเพราะว่ามันเป็นโนว์ฮาวหลังจากสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อ
มันเนี่ยมันก็จะสแกนมาอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
นี่สแกนต่อคือมันสแกนนี่ปุ๊บเข้าไปในนุ้งอีก
เข้าไปที่นู่น
แม่งหมุน
หมุนหมุนตัววงล้ออีก
นั่นแล้วมันจะขึ้นลงขึ้นลง
อ่าหมุนตัววงล้ออีก
ใช่
แล้วหลังจากสแกนเสร็จแล้วไปตรงไหนต่อ
สแกนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปทำสายพานของมันเลย
อะไรนะ
ตามสายพานของมัน
ไม่แล้วไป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 ทำหน้าที่อะไรต่อ
test น้ำ test น้ำต่อ
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูขั้นตอน test น้ำหน่อย
test น้ำ test รั่วนี่คือเช็ครั่ว
test น้ำ และเช็ครั่ว
ใช่
ทำยังไง
ใช่ครับ
ป่ะมาชมกันเลยครับ
ไปดู
นี่หนึ่งกรรมวิธี
ใช่
ที่ค่อนข้างยุ่งยากหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ test กลมไปแล้ว
เลเซอร์ test ผม test เลเซอร์แล้ว
แล้วอันนี้คือ
test รั่ว
รั่วในที่นี้เพื่อนๆทางบ้านฮะนั่นหมายถึงว่าจุกลม
ใช่
จุกลมเวลาเราจะใส่ใช่ไหมมันจะต้องมีจุกลม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าเติมลมไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการ test รั่วเนี่ยอาจจะไปแจ็คพอต
ใช่
ลมไม่เข้าบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะเออ
ชุบลมรั่ว ท้องรั่ว
อืม
รั่วตามก้านรั่วตามอะไรพวกเนี้ย
มีเครื่องเช็คด้วย
เช็คด้วยนี่ไง
ก็ไม่เห็นมีคนสักคนนี่เอาอะไรเช็คอ่ะ
robot robot พี่
โอ้
robot เช็คพี่
นี่เป็นเช็ค robot เอาสมมุติถ้าเกิดว่ามันมีการรั่วเกิดขึ้น
ใช่ ลั่นเลย
หวอดังเลย
วอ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 
โอ้แสดงว่าตอนนี้ที่เข้า test เนี่ยยังไม่มีอันไหนรั่วเลย
ไม่มี
โอ้โหสุดยอดจริงๆแสดงว่าเครื่องจักรเขาค่อนข้างที่แม่งดีอยู่แล้ว
ดี
นะฮะเอาล่ะหลังจากถ้า test รั่วเสร็จร้อยกรรมวิธีนี้ไปยังไงต่ออีก
เสร็จแล้วเช็คด้วยใช่ไหมก็จะมีการเก็บงาน คิว ซี เช็คอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่า คิว ซี เช็คเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็พร้อมเตรียมทำการ
ส่ง
พ่นสี
อ๋อทำสี
ทำสี
นั้นเราพาร์ทไปพ่นสีไหมหรือว่าไปตรงไหนก่อน
ก่อนที่จะไปสี
อ่า
เราจะต้องไปดูว่าสีที่เราใช้เนี่ยมันผ่านมาตรฐานหรือเปล่า
เอามีอีกเหรอ
มีอีก
โอ้โหต้องจัดแล้วล่ะถ้างั้นไปดูกันเลย
ต้องไปไหม โอเคไป
มา เอาละครับตรงนี้ก็มาอยู่จุดที่ก่อนที่เราจะไปทำการ test
ใช่
นะฮะ test เกี่ยวกับเรื่องซอส spray test
ใช่ครับ
มันจะต้องทำสีก่อน
ใช่
นะฮะสีสวยๆของ ดี ทู ที่ออกมาได้นี่ก็คือในห้องนี้ทั้งนั้นเลย
ในห้องนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างกับข้างนอกยังไงครับท่านผู้ชมนั่นคือสีที่ผ่านเขาเรียกว่ากระบวนการอบหรือการ powder coat อะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ที่นี่ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อยองศาครับ
จริงเหรอเฮ้ยอย่างนี้อุณหภูมิสี่ร้อยนี่อลูมิเนียมไม่หลอมละลายเหรอวะ
ใช่ อันนั้นมันไฟฟู่ป่ะพี่
<laughs>
ฮะไอ้สี่ร้อยองศานี่มันไฟฟู่มันอยู่เหนือหลอดแก้วป่ะพี่
ไม่ใช่การอบนะฮะหรือเขาเรียกว่าการผ่านการอบสีเนี่ย
ใช่ครับ
ที่นี่ต้องสี่ร้อยองศา
สี่ร้อยองศาใช้เวลาเว
ยิ่งเป็น powder coat ก็ต้องสี่ร้อย
ลา ใช้ระยะเวลาตอนหนึ่งรอบที่แบบว่าเริ่มการพ่นตั้งแต่รองพื้น
อ่า
และจนอบแล้วออกมาเนี่ยมาถึงก่อนสู่
อือ
packing คิ ว ซี packing เนี่ยใช้ระยะเวลาสี่ร้อยองศาเนี่ยพี่รู้ไหมว่าใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมง
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห
ไม่สีกูไม่เห็นเป็นไรเลย
อ่ะถูกต้องไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่สี่ร้อยองศาแล้วไปหลอมละลายอลูมิเนียมได้นะเพราะฉะนั้นอลูมิเนียมที่หลอมละลายเนี่ยมันจะต้องแปดร้อยถึง
ไม่ได้
หนึ่งพัน องศาขึ้นไป
หนึ่งพันบวก
อ่ะนะครับไม่ใช่สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยคือการอบสีถูกไหม
อบสีอยู่ สี่ร้อยแล้วชั่วโมงกว่าด้วย
ตายแล้ว
พี่ดูห้องอลังนี่คือห้องพ่นสีของผม
โอ้โคตรใหญ่อ่ะ
นี่ห้องอบพ่นสีนะ
ใหญ่มากครับท่านผู้ชมฮะ
ใช้ robot พ่นด้วย
อ่าความเนียนหรือเหมือนถึงบอกอ่ะเวลารถทำสีโรงงานกับรถทำสีตามอู่ไม่เหมือนกันตรงไหน
ใช่ ไม่เหมือนกัน
เนื่องจากอย่างนี้แหละฮะเรื่องของการอบ
ใช่ครับ
แล้วก็ละอองการพ่นที่สม่ำเสมอ
ถูกต้อง ใช่
มันก็เลยทำให้สีล้อแม็กคงทนแล้วก็ยั่งยืนอยู่ได้เป็นสิบสิบปี
ใช่ ถูกต้องครับผม
นะครับผมนี่ไงเขาถึงกล้าการันตีด้วย
ก็ก็มีรับประกันไง
อ่ามีรับประกันด้วย
มีรับประกันไง
โอ้โหแจ๋วจริงๆนะนี่ดีทูละ
สี่ร้อยองศา
สี่ร้อยนะสี่ร้อย
อบสีด้วยความร้อนสี่ร้อยองศา
อบสีสี่ร้อย เออ อ่าเข้าใจกันสมัยนะไม่ต้องกลัวอลูมิเนียมมันละลายนะ
ไม่ต้องกลัว
มันละลายไม่ได้นะสี่ร้อยอ่ะเออ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้พี่
เอาล่ะยังไงต่อ
โชว์ไงให้ดู
โชว์ให้ดูและเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ขั้นตอนสุดท้ายในการกรรมวิธีของการ salt spray test
ใช่
ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้า
ใช่
มาเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ไป
ถืออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ก็
นะเอาล้อพังมาทำอะไร
หั่นพี่
หั่นอันนี้หั่นเพื่ออะไรครับท่านผู้ชม
เพื่อให้ดูว่าเออสีเนี่ย
อ่าฮะ
หลังจากที่เราพ่นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือว่าจะเป็นสีภายนอก
อ่า ครับผมเขาเรียกว่าการพ่นแบบน้ำเกลือ
ทำเกลือพี่
หรือในทางวิศวกรรมเขาเรียก salt spray test
ใช่ salt spray test
อ่าก็คือเอาเอาสีที่เราพ่นเนี่ยนะ
ใช่
ไปจุ่มแช่ในน้ำเกลือเลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นพวกชุบซิงค์อะไรพวกนี้ก็สี่สิบแปดชั่วโมงแต่ถ้าสีอย่างนี้เขาเขา
ใช่ครับ
test กี่ชั่วโมง
สองร้อย
โอ้โห สองร้อยชั่วโมงสมมุติว่ารถเราไปอยู่แถวชลบุรี
ถูกต้อง
จังหวัดชลบุรีเนี่ยมันจะใกล้ทะเล
ใช่
มันจะต้องโดนพวกน้ำเกลืออยู่แล้ว
ใช่
อ่าพวกไอน้ำเกลือ ตัวนี้ก็เหมือนกับเราเอาไป test จริงๆ
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วกดความเข้มของมันเนี่ย
อืม
เหนือกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เท่า
เหรออ๋อให้รู้เรื่องคุณภาพสีเราไม่หลุด
ของน้ำทะเล ใช่ใช่
นี่ฮะของ ดี ทู นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสน้อยมากที่ที่สีจะลอก
อย่าสีปูดอ่ะเอาพูดตรงอ่ะสีปูดอ่ะลองเอาพื้นแล้วปูดแล้วหลุดร่อนอ่ะ
เออ โอ้ ผมเชื่อได้นะถ้าพ่นมือปกตินะไม่มี test อย่างนี้นะ
ไม่มี
คุณไปซ่อมสีเนี่ยตามร้านไม่มีอย่างนี้นะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่คือมาตรฐาน ไอ เอส โอ เลยนะ
ไม่มี
เออโอ้โหจ้ามากเลยอ่ะ
เพราะว่าคนที่เข้ามาขายได้เนี่ยคือสีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งรองพื้นนะครับพี่
อืมวินี่พันชั่วโมงเหรอ
ใช่
อุ้ย
นี่พันชั่วโมง
พันชั่วโมงอะนี่
แล้วมาดูมาดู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 
เออ
อันนี้เทพันชั่วโมงอันนี้สองร้อยสี่สิบชั่วโมง
อ่านี่สองร้อยสี่สิบเนี่ยนี่พันชั่วโมงอะนี่ว่าสีนี่พันนะนี่
นี่ อันนี้พันชั่วโมง ใช่พันชั่วโมงครับ
อ่ะสีนี้แค่สองร้อยสี่สิบ
ใช่
โอ้โห
แล้ว test ยังไงก็คือเขาเอาคัตเตอร์เนี่ยกรีดเข้าไปในสีด้วย
อ่าอ่าอ่า
กรีดก่อนนี่ดิข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าก้านนี่นี่
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่ อันนี้ไงเห็นอยู่
กรีดเข้าไปดู
เพื่อแหวกแหวกให้เปิดด้วย
นะครับ แหวกแม่งเลย
เออเว้ย
ดูได้แม่งตูดเปล่า
นี่ของจริงนะครับท่านผู้ชมฮะ
ของจริง
เออ
ของจริง
นอกเหนือจาก test เสร็จเรียบร้อยแล้วไปอะไรต่อฮะ
ก็จะมีการหมุนที่หมุนวงรอบครับผมเมื่อพวกขั้นตอนขั้นตอนพิเศษอะไรพวกนี้อันนี้ก็หมุนแรงสั่นอันนี้จะเป็นของมอเตอร์ไซค์
อ่า อ่าฮะ อ่ะอันนี้คือ test วงล้อ
อันนี้มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
ใช่
และทางด้านนี้
อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์เหมือนกันใช่
มอเตอร์ไซค์เหมือนกันและไออันใหญ่ๆเครื่องนี้
อันนี้ใหญ่ อันนี้รถยนต์
รถยนต์นะครับท่านผู้ชมฮะมันมีการทดสอบเยอะค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ รู้ไหมว่าหมุนเท่าไหร่
วงรอบเท่าไหร่
test แต่ละครั้งนะครับวงรอบ
อ่าตอนตอนหนึ่งนาทีเนี่ยกี่รอบ
แล้วก็มีการ test ทำลายก็คือมากกว่าหนึ่งล้านรอบ test ให้แม่งระเบิดไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าแล้วของรถยนต์นะเขาเขา test กี่รอบ
หกแสนรอบต่อหนึ่งครั้ง
ครั้งหนึ่งใส่เข้าไปหมุนไปเลยหกแสนครั้ง
ครั้งหนึ่ง หกแสนรอบ
โอ้โหก็เกือบล้าน
เกือบเกือบล้าน
แล้วถ้าเกิดว่าจะ test ไปให้มันพังไปเลยไหม
ล้านบวกก็มีนะก็มีนะก็มี
เอออย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้เลยในล้อ
ใช่
ดีทู
ใช่ใช่ครับ
โคตรคุณภาพแล้วยังบอกว่าไม่เฟี้ยวอีกเหรอ หลังจากที่ test สี test อะไรเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเขาเรียกว่ากรรมวิธีการส่งมอบก็เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น
เหลือกับ packing แล้วก็ตรวจสอบอีกเล็กน้อยเพื่อจะถึงมือผู้บริโภค
ใช่ ใช่
ไอ้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีขั้นตอนอีกมากมายกว่านี้นะแต่พยายามย่อแบบสั้นๆให้กับท่านผู้ชมได้
ใช่
เข้าใจกันง่ายๆไม่เชื่อก็เรื่องของมึง
แล้วถ้ามันไม่เชื่อล่ะ เรื่องมึงแล้ว <laughs> เอาที่มึงสบายใจ
<laughs>
เอาที่พวกมึงแบบ
แล้วแต่มึงอะ
เอาที่มึง
เพราะพวกกูก็เบื่อแล้วกูเหนื่อยมากตอนนี้โรงงานเขาเหม็นขี้หน้าหมดแล้ว
เออ
บอกมึงมาทำไมบ่อยๆนี่ คนอื่นเขาไม่เห็นมาแบบมึงไงนี่
เออ
บอกต่อไปนี้หลังจากนี้ก็จะไม่มีดีทูพาเยือนโรงงานไม่มีละ
ไม่ไปแล้ว
จบเพียงคลิปนี้
มี
ที่ไหนล่ะคันนี้
อ้าวบิน
กินไปไหนอีกอะ
โรงงานฟอส
อ๋ออ่ะคราวนี้ไอ้พวกที่อยากดูล้อนำเข้าเดี๋ยวกูจัดให้
อ่ะเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้อ่า
เออมึงจะได้เลิกคิด ว่าเอ้าตกลงเนี่ยอุ้ยเอาล้อนู่นมากัดอันนี้ไม่ไม่ไม่พอแล้วอันนี้มุกเก่าไม่เล่นละ
ใช่ มุกเก่า
ไปดูเลยแล้วกันว่าอะไรยังไง
ทั้งไลฟ์และก็คลิป
เออ เดี๋ยวจัดให้
ผมว่าผมน่าจะเป็นคนแรกมั้ง
ตรงฉีบัตติโกบัตติโก
คนไทยอ่ะ ว่าชื่อกว่า
อ่ะไหนเห็นไหม
ว่า
ซ้อมซ้อม
พาไปแดกตีนไก่
<laughs> เอาละครับวันนี้ฮะถือว่ากระจ่างแล้วให้เพื่อนๆทางบ้านใช้วิจารณญาณในการชมเอาละกันนะฮะตัดสินใจในสิ่งที่คุณเห็นและสัมผัสอย่างผมผมเห็นอะไรผมรีวิวแบบนั้นแล้ววันนี้ผมเชื่อได้ว่าที่นี่ประเทศไทยครับแล้วกับล้อ
ใช่
ดี ทู วันนี้ขอบคุณ ซี อี โอ ด้วยนะฮะ ซี อี โอ ตุ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ